โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีโดยนายแพทย์พงศธรสุภอรรถกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี นำทีมเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ จัดโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านโรคมะเร็ง รอบรู้มะเร็งกับ UBCH ครั้งที่ หนึ่ง ที่บริเวณชั้น สอง ห้างสรรพสินค้าสุนีทาวเวอร์ จังหวัดอุบลราชธานีภายในงานมีการออกบูธบริการสุขภาพเพื่อประชาชน โดยให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test ฟรีในสตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ประเมินคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็ง สาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง การจัดนิทรรศการการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง บริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็ง บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพเช็คอัพและจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ โรคมะเร็งทางพันธุกรรม โดยนายแพทย์พงศธรสุภอรรถกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี และดอกเตอร์โสภิตทับทิมหิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เป็นวิทยากรให้ความรู้ และตอบข้อซักถามกับประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสันทนาการเพื่อความผ่อนคลายและการแสดงความสามารถของเยาวชน และชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้แก่การแสดงจากชมรมหลีลาดเพื่อสุขภาพ ดอนเจ้าปู่ทองแดง โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กอุบลราชธานี โรงเรียนมูลนิธิวศรีอุบลรัตนาราม และโรงเรียนเทศบาลบูรพา
ครับกิจกรรมวันนี้คือกิจกรรมรอบรู้มะเร็งกับ UBCH UBCH นี่ย่อมาจากโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีครับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมให้ความรู้สัมมนาเกี่ยวกับโรคมะเร็ง อย่างวันนี้ไปเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมโรคมะเร็งครับก็เป็นการให้ความรู้แบบพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับประชาชนนะครับนอกจากนี้ในรอบงานก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้โรคมะเร็งชนิดอื่นๆนะครับและที่สำคัญที่พิเศษคือมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง สามารถ เก็บส่งส่งตรวจด้วยตัวเองแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับเป็นการค้นหามะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มต้น อันนี้ฟรีครับสำหรับประชาชนทุกๆคนนะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมบันเทิงก็จะมีการแสดงของนักเรียนในชั้นต่างๆครับตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมเลยครับก็โรคมะเร็งเป็นโรคที่ทุกคนคงจะกลัวนะครับมะเร็งก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกรรมพันธุ์ครับอีกส่วนหนึ่งไม่ทราบสาเหตุครับแต่ว่ามะเร็ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นมะเร็งที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคพฤติกรรมการกินอยู่ครับเช่นการบริโภคของสุกดิบบริโภคปลาดิบครับบริโภคอาหารที่มีสารเคมีต่างๆครับหรืออยู่ในที่มลพิษครับงั้นการป้องกันมะเร็งก็สามารถป้องกันได้นะครับโดยลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ครับ